เอา พี่น้องเนาะ โอ้ย เอาบาดนี่โอ้ย ตัวอ่ากำลังสิว่าสาวจ้อยว่าแล่นคุ้นรถเนาะ โอ้ยกำลังกี่ท่วงบัดแห้งเฝ้าแล่น โอ้ โอ้ยโอ้ เห็นแล้วนะ เออหัวนี่ เออหัวแล้วหัวนี่เนาะ อ๋อ เอา พี่น้องเนาะ โอ้ย เอาบาดนี่โอ้ย ตัวอ่ากำลังสิว่าสาวจ้อยว่าแล่นคุ้นรถเนาะ โอ้ยกำลังกี่ท่วงบัดแห้งเฝ้าแล่น โอ้ โอ้ย อ๋อเนาะ เออ พอ มาฮอดปุ๊บ ตกอ่อลงมาเลย เอาเนาะสบายดีป่ะเวียด โอ้บาทนี่ โอ้ โห แห้งได้พี่น้องเนาะ โอ้ เฮ้ยทดสอบทดสอบ ทดสอบเพื่อนสาวจ้อยก่อน อ๋อ ฝนแล่นแข้งฝนรถนะ มา โอ้ เห็นแล้วนะ เออหัวนี่ เออหัวแล้วหัวนี่เนาะ อ๋อ โอ้ยพี่น้องเนาะฟังหน้าบ่ได้ยินหลัง บ่ได้หัวบ่ บ่ได้หัวบ่เฮือนเจ้า นี่หัวบ่นึงนี่ นี่มันบอลมันขาดนี่จักนี่นี่พี่น้องเนาะ อยากปอบปอบปอบ เอาพี่น้องเนาะมันก็ ดังในเด้อคลิปนี้ก็ได้ มีเสียงฟ้าเสียงฝน ตกอ้าอยู่พี่น้องเลย แห้งเกือบเลย พักแล้วบาทนี่จมจมมาผลโมตก ตกให้แล้วบาทนี่ จม จมห้อนจมเอ้าอยู่ อ่ะเอาพี่น้องเนาะจังใดก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเลย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย่านแต่เต่าสะจอยแล้วได้หมดคนคุ้มอยู่นั่นกะ โอ้ อ่าธุรกิจดำเพิ่นนี่เนาะ ธุรกิจดำธุรกิจมืด มันตกตามงูนเมฆ เพราะว่า งูนเมฆเทิงเนาะแหล่อยู่ ก็น้ำจะไหลเลยพี่น้องเนาะ เจ้าจ้อยเต่าเจ้าบ่มอดว่ะ ไง เนาะมันอ่างครับ แต่ว่าทำโต๊ะคำใดคำนึงนี่เฮ็ดหยังมันบ่ได้ดอก เอาล่ะ เออ บ่รอดแล้วมอดแต่ว่ามันเถิง อันนั้นก็บัดเฮือนใหม่บ่อยู่ได้ไปอยู่ตารางเฮือนเก่าน่ะ โอเค อ่า เต็มตารางเฮือน ไปไป ว้าเข้าเข้ามาในพี่แห้งๆนี่เนาะ อึ่งออกรถแท้ๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อึ่ง ปาเด้อ ลมนะบาดนี่ โอ้ลมนะพี่น้องเนาะ โอ้ อ๋อ ไหนบ่าวเวียด บ่าวเวียดไปเฮือนตาบน ว้านี่ก็หัวเถอะจ้อย แม่นบ่ บ่อนนอนบ่ได้หัวบ่ จากไปไป ฮะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็อยากไปห้วยแน่แล้วพี่น้องเลย เมื่อกี้นี่อ่าโจ๊กข้องไว้เนาะเพราะว่าโอ้ยฝนแห้งพี่น้องเลย อ่าเว่าหยังก็บ่ได้ยิน เว่าหน้าบ่ได้ยินหลังพี่น้องเนาะ อ่าโธ่คือว่า แต่พอคือว่าฮ้อนเอ้าฮัดเข้าฮัดเข้าพี่น้องเลย ว่าโอ้โอกมา เอาอย่างใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยน้ำลายพี่น้องเลย เสียงฝนมันดังโพดเลยบ่ได้ยินสัก อ่ะอ่ะอ่ะคือว่าให้กวกอยู่
เก็บหมดเลย
ระวังพลาดเด้อพวกนี้นะเปื้อนทับบันนี่
ใจเลย
อ่า
เก็บหมดเลย
กินก่อนมันจังบ่ให้อ่า
เก็บมาเล
<laughs> ให้ในแต่เตาเจ้าบ่ฮอด
ย เลย
บ่ทำผลทำนี่นี่เฮ็ดหยังมันบ่ได้ดอกเนี่ย
อ่า คุมแล้วพักเถอะ
มีแห้งแล้วเนาะ
เลยแห้งแล้ว
บ่ยากโพดพักเลยบาดตรงนี้นะ อึ้งออกนะอึ้งอึ้ง นี่อึ้งนี่ เออ คักวานยัง ฮะ มีบ่ ห่วยสิไปสิออกไปซื้อมาให้ดวงเห็นได้ค่ะ สาวพลสิภาพจับอึ้ง มาแล้วน้องเนาะโอแลนพิงพิงมาจังได้แซ่บบ่ หืมแซ่บบ่ มันยังเกาะนี่เพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังเกาะนมนมนมนี่เพิ่นเอิ้นอันใด ฮะ อ่าเดอะบ่เดอะ นมนี่ยังไดเนาะยังเนาะ อ่าแต่ว่ากินข้าวจะโดยอยู่ซั่นอันนี้น้ำเนาะ เป็นประเภทน้ำนี่เดอะนมบ่ <laughs> ว่าบ่เป็น แต่ยกขึ้นแหละยกขึ้นนี่ยกก้นนี่ขึ้นยกก้นขึ้นนี่ นี่ยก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 ขึ้น ยกก้นขึ้นยกก้นขึ้น อ่ายกก้นขึ้น โอ้ ควันลุกกุ๊กกัวบานนี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้รถเว้าทางวันนี้ มีแต่ว่าน้ำนี่นี่แม่น น้ำนี่นี่แม่น มันตกคืออะไรกระเตรียมเอากระซ้ำมาใส่นะบอลนี่นะ
หัว
หรือมันหัวบอลมันซอดสังกะสีแบบเพิ่นตอกบอลเนาะหรือว่าเพิ่นหันเข้าบ่เนี่ย เจาะพิษบ่ เออ เพื่อนตะนุ่มกับหัวคือกันบอลเพื่อนไผ่นะ เพราะว่า บางบางเทื่อกับไม้มันยังดิบแหละเฮาขึ้นไปตอกแล้วไม้มันเหี่ยว แต่ว่านี่ยันเพิ่นเตาะอันเจาะพิษนี่นะ แม่เราขอย่างเพื่อนไปทางนอกนี่ก็ได้ มันยังเจ้าใต้อันหมอไผ่เอานี่บ่แต่ละคืนน่ะ
เออแต่ไม่ไผ่แล้ว
เอาหมอบัตรไฟฟ้าดิฮะ
บ่มี
ฮะ
เสียบกับตู้เย็นซื่อ
เป็นในระยะเปลืองไฟ
บ่มีหลอดไฟ
เออเออเออบ่ตาก็ลืมสังเกตได้นี่
แล้วยังบ่ทันได้มาใหญ่
เออ เอาเข้าไฟฟ้าเพิ่นบ่ได้อันแถมดอกไผ่นำบ่ซะ
บ่เขาเอาเขาอยู่พุ่น
โอ้เพิ่นอันดอกดอกดอกไผ่อยู่กระตูบพุทธ โอ้เลยยังบ่ย้ายมาพี่เชื่อ
ยังบ่ทันได้ใหญ่
เพิ่นเอาค่ามือเท่าไหร่ย้ายดอกไผ่
แล้ว
เพิ่นบ่ได้เอา
เดี๋ยว
โอ้ย้ายให้ชื่อ
เดี๋ยว
เออย้ายให้ชื่อแล้วเพิ่นจังนั้นมาย้ายให้เจ้าน่ะแต่ว่าจ้างเงินเบิ่งอ่ะ เพิ่นก็มาไว้แล้วแหละ ทำดอกปุ้มน่ะคอยต่อให้เป็นอยู่ดอกดอกปุ้มน่ะ เอาซื้อดอกปุ้มมาเลยเอาอยากได้บนใดไปหาห้อยไว้ด้วยนะเออ เอากันเฮ็ด
ปุ่มหันมีอยู่แต่บ่มีกล
บ่มีกฎมันคือเก่าแล้วใช่
ฟ้าฟ้าก็จะถือแบบแต่หัวบ่มีกล
เออ เออแต่ว่าเฮามีมันนั่นเฮาบ่ยากน่ะเนาะเนี่ยมันต่อง่ายนะหั่นหลอดไฟเข้าอันบ่อมันแล้วก็เอานิ่งไปเสียบเอา
ไปเอาไปพูดอยู่เนาะไป
เออมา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 เอาเอามากินพี่เอาเอาให้แม่ถูเพื่อน โอ้ระวังเด้อ ระวังมือเด้อ
ตื่นเด้อลูกเด้อ
มือทับนี่นะ เออบ่ให้บ่ให้ระวังมือนี่ โอ้ย อืม อ๋อพี่น้องเนาะ เต่าแล้วควันลุกกลัวอยู่ โอ้ ผักขนาด น้ำตกแห้งกูนี่นี่แม่นเรียบร้อยนะเต่าเรา อันนี้แต่บ่แห้งก็ได้ แต่ว่าน้ำตกได้จักประมาณชั่วโมงนึงนี่ซับนี่นี่อึ่งออกใช่ได้นี่ เดี๋ยวนี้โอ้ย ดินกินกับบุอิ่ม สาวจอยแล่นตาตั้งไว้ ย่านา เก็บติบเข่าน้ำบ่ทัน โอ้ ไปยังเมื่อไรทั้งนาบาทนี่ ยันสัญญาณออกเมื่อบ่ได้ยันมันคาบ่ เออ เอ้ยฝนตกแห้งก็คาปืดๆแล้วแหละแถวนั้นมัน ออกยาก อ้าวโจ้สูถูเฮือนเพิ่น เป็นจังไดเอาไม้ถูบ่บ่สะใจบ่
อ๋อมันแค่เปียก
เออ โอ้โหรถฟอร์ด โอ้ คักกะลีสาวจอยเฮ็ด <laughs> มึงแน่แม่มึงแน่แม่ตัวเฮ็ดหยังน่ะ ฮะ เออ โอ้ยเว้าหน้าบ่ได้ยินหลังเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ มันตกแซ่ๆมากเลย ตกแดดแล้วบาด <laughs> ยันพา เอ่อ <laughs> เมื่อไว้หลีเนาะ ยันยันรถค่าเราอ่ะ
เดี๋ยวเรื่อง
อืมเสร็จก็คักรถยันพลาด ยังเหลื่อมซ้ำกอมนี่เนาะ <laughs> เออเออคนเก่งคนเก่งบ่ให้บ่ให้ บ่ให้ คนเก่งคนเก่งเบิ้งเบิ้งเบิ้งเดี๋ยวเอาขนมให้ก่อนเบิ้ง โอ้ย ตื่นนอนใหม่แห้งให้ดุแล้วเพิ่นนี่ ปอ จมจมว่า ฮ้อนแดด ทื่นลงมาละบาดนี่ เอออ่ะเนาะเอาขนมไปเพิ่นก่อน อ่า ตัวตู้แล้วออกก่อนละระยะมันค้าแล้ว นี่คือกันแหละพี่น้องเนาะนี่ก็สิได้กลับคือกันแหละจะเป็นนะนี่ เอาหัวแทหัวแทดไปพอแห้งแหละเอาล่ะเบิ่งเบิ่งมาพี่นะจะล่มอ่ะ อ่ะ
น้องไปคุณจาก็เลย
เออหายิ้มแล้วไปโอ้เก่ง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 
คุณจาก็
เออ โอ้ยตกแล้วบาดแดดบาดคักบาดหยังเฉยเลย ฮะ แม่นบ่ เราว่า เราว่ายันออกบ่ได้เรา ว่าดอกว่ะ โอ้ยได้กินอึ่งเลยพวกนี้นะ ได้กินอึ่งแล้วมันตกหอดสามชั่วโมงนะ จับมาได้อึ่งหลายโทรบอกด้วยสาวจอยเด้อ หานแก้ขนมบ่ได้แล้วให้ได้เบิ่งนี่ แก้ขนมบ่ได้แล้วเบิ่ง ได้แล้วบ่
มาเด้อ
เอาเอาเอาตามสบายตามสบาย หยุดจืดเลยที่บัดเบิดกันที่ พอได้ลิ้นน้ำผลบาทหนึงพี่น้องเลย มาไผ่แล้วนี่ก็เริ่มสุกละเหลืองเหลืองละ โอ้โหขออนุญาตล่างก่อน โอ้ สาวจ้อยแล้วว่าฝนตกใช่นี่ก็เริ่มเหลืองมาแล้วนี่ นี่ เดือนเดือนเดือนสิมาเนี่ยพอดีกินเนาะสาวจ้อย เดือนสิมาพอดีกินรถนี่พี่น้องเลย
เมื่อเดือนนี้ก็ได้กินแล้ว
เนาะมันเฮิมหมดแล้วนี่นะว้า เอาแต่ว่าบัดฝนตกคือเหลืองบาน
เรื่องบ่
เอาละ ฝนตกแค่เหลืองเลยฮะ ว่าเราก็ทันใจแท้เนาะ ดีใจป่ะจื้นดิ บ่ได้ว่าแต่ต้นไม้และคนคือกันนะห่าวอยู่
เพิ่นก็ดีใจละ
แมน ว่าต้าก็สิเมื่อหดน้ำกันแล้วแมลงนี่ สูตรรดน้ำก่อนพี่น้องเลยสาวจ้อยก็เคยอยู่ป่ะ สูตรรดน้ำเคยป่ะ เอออยู่ลำวัดนี่เพิ่นก็เฮ็ดป่ะ อ่าเพราะว่าเพิ่นว่าก่อนปีใหม่ว่าแล้วก็เนาะปีใหม่ก็หดน้ำหดในสูตรรดน้ำรดในอะไรพี่น้อง อ่าแล้วน้อยชื่อว่าสูตรรดน้ำคืออหย่างเนาะว่าซั่นก็คือแบบ
ส่งน้ำพระ
เออสงน้ำพระหรือว่า หดน้ำมนต์เนาะ หดแบบว่าเฮาไปให้พระเพิ่นสูตรนะหดน้ำมนต์ อ่า เออเอาเลย
เหงื่อแตก
เช้าแล้วบ่บัดนี้เฮ้ยเออเนาะอยากกินขนมได้ขนม
ได้ขนม
อืม อ่ะเงินอ่ะพอพอได้ซื้อนมอ่ะ อ่ะ พอบริมาได้บัดนี่อ่าถูจ้าดูถูจ้าดู
ตัวจ้างงามเบิ่ง
อ่าถูจ้างามมึงดู
ใส่แม่ซ้อนแต่เช้านี้เบิ่ง
เออเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง โอ้ยเนาะผู้บ่าวน้อยหัวยอง อืม
ตกคิดบ่คือกันเนาะ
<laughs> อ่ะโอเคสาวจ้อย โดยเนาะสบายดีเลยมาลิ้นน้ำไม้พบ ไอ้เจ้าหาเวทเฮือนเวทซ่านซะเนาะเนี่ยนั่นก็ ก็ลูกกูกลัวอยู่ธุรกิจอ่านสีเทาเพิ่นนี่
ตกเสียงดังมันเพื่อนชาวอันบนโคตรโค
มันอุ้มเด้มันอุ้มแบบ
เจ้าจ้อยได้เฮ็ดระเบิดแล้วบาดนี้ว่ะ
อุ้มไปพุ่น
อ่าเนาะใจขึ้นเหยียบมันสิเปื้อนอีก
อ่า
อ่าขอบใจขอบใจฮะเห็นบ่เจ้าจ้อยลมบวก
แต่ว่าแต่ว่าหลายมือเติบบัดนะเราสิได้หดพักหดหญ้าแล้ว เย็นเติบอยู่
ใช่ห้องกวกแล้วฝนตกฝนเอ้ย
โอ้เนาะสังกะสีดังโอ้เขา
ไป
เออ
ไปตู้เอิ้นกินข้าวแล้ว
กินไหมตู้
ไปไป
เฮากินแล้ว เออเออเฮากินแล้วเฮากินแล้ว กินเลยกินเลย จะโดยจะโดย อ่ะจ้าจ้าเฮาเฮาเฮาจะโดยแล้ว
โอ้ย
เอาจะโดยแล้ว อ่าจ้าเอ็มเอ็ม
จะเอ็งแอมแม่นั่งเลย
จะกินแซ่บๆ
กินเชี่ย จะไปทู่ไม่ใช้คำนี่
เอ้าเอ็มเอ็มก็แซ่บเนาะ
ภาษาเวียดผมบ่
เออ แองแองนะเช้าเวียด ยังน้อยเชื่อเอาขออนุญาตน้ำรถอ่าเหยียดตีนนั่นแข้งมาบ่เนาะแองแองมัน
ว้าวตกเฮงดิ
บ่อันจะว่าได้ประมาณจักชั่วโมงนึงนี่คักเลย
แป๊บเดียว รถตู้เราออกเมื่อไรดอกครึ่งชั่วโมงนึง
แต่หันแล้วยังพาออกเมื่อไรล่ะ
บอกว่าเห็นตกจักอันสามชั่วโมงนี่ไปไหนวะ
บ้าเลยเนาะ
เออโอ้ยดอกให้ข่อยเมื่อก่อนแล้วอ่ะ
อ่า ผู้เราญาตินั่นรถเราออกเมื่อได้ ยังญาติอยู่ใช่ไหมสามชั่วโมง ฮ่าอ่ะเนาะเบิกพี่น้องเฮาก็เบิ่งทดสอบเส้นทางมึงดู
ถ้าจะไปอ้อยใช้บาทพุ่นและเฮือนนั่นพุ่นและหรือว่าถอยเข้าวัดนี่นะ
สุดท้ายแล้วมั้ง เออถอยบ่เคยถอยแล้วยังไง
อืม
ไอ้เจ้าจ้อยแล้วหาเศษเทือดเฮ็ดหยังแล้วก็เทือนแล้วหัวเด้
หัวบ่
หัว
ฮะ
แค่ในนะหัว ให้เราไว้เฮือนเราก่อนเนาะจะมาสีชวนเรา
เออ
ว่านู่นนี่นั่นก็นี่ลูกเราโซอีก บ่เทือนน้องน้ำฝนบ่ได้หัวมันบ่
บ่บ่เราบ่มีหัวจักบาทเลย
เออเพราะว่าเฮือนสาวจ้อยนั่นบ่แปลกดอกเพราะว่ามันเห็นตั้งแต่ตอนยังเฮ็ดบ่ทันแล้วบ่เด้พากันท่วงกันอยู่เด้ มันเป็นห้องปุ้งโป่งอยู่อะ ท่วงอยู่อะ หัวแท้
มีแต่หาผู้ขึ้นจิกให้นะ
นี่ จ้อยขึ้นนี่ก็ได้ที่ บ่ได้ดอก
ตะดื้อตะดื้อนี่เอาอีกแล้วข่อยวะ
แล้วว่ามันสิตรูตลาดดิ งานเข้าอีกแล้วก่อน
ทำได้อยู่
ได้เว้ย
ได้เสียบหน้าเข้าไปกระถอยก้นออกมาจั่ว
อ่านี่แหละ
พึ่งไฟพญาแทนนี่นะ
เพิ่นถมใหม่สิแล้ว
แม่นเด็ดหัววาบเลย
อ่าเช็ดบาดเนาะโอ้
เอ้าข่อยรู้สึกได้อยู่กินนี่
เทสุกรถแล้ว มันมีรถจักรที่
อ๋อมีกับมาโลด
มาดู อืม
ข่อยย่านแต่หัวเราผิดอะไรกลัว
มาดูไป
ฮะ
เอ้ยเอ่องิดไป มันมันแล้วก็ดินมันยังบ่อิ่มน้ำแหละมันมันมันบ่นี่ดอก
บ่โลมดอก
ดินบ่อิ่มน้ำเด้ มันฝึกอ่า
อ่า
ป้าตกทำนี่นี่ยังคือแบบตกแล้วนี่หนักหนักในพานเพิ่นนี่แบบคืออยู่ในโดงที่นะ
ยิ้มแล้ว
ในพานเพิ่นนี่ยิ้มเลยพี่น้องเพราะว่าตัวแลนตัวแลนตัวนูตัวทั้งออก มือกล้องขอขอไปมันโลด ตาไข่หน้านุ่มไป เอาเพิ่ง
พึ่งตอด
ต่อเรา เบิกเราเราย่านหมดได้เลยยานพา ปกเดือนแล้วอ่ะ จะโมงแล้วว่าเวีย
ตอนนี้บ่เบิ่งก่อน
อืม
สองโมงสามสิบแปดนาที
อ่าเป๊ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่มันเพิ่นข่าวนะเพิ่นว่าบ่ายโมงเด้ บ่ายก็มันก็บ่เป๊ะปานใดแล้วอ่ะ สองโมงก็มันตกประมาณน่ะ บ่ได้อยู่ เพิ่นว่าบ่ายโมงเพิ่นตก
ธรรมดาธรรมดา
อึ๊บ อืมโอ้โห
อ้า
ไม่ลุยตมจะโดนเลยล่ะ
ผักกันเนาะ
เอ้ยลุยแล้ว
จืดเลยเนาะ
ตา
<laughs>
ลายตัวกูเสือเลย นะโอเคฉันพี่น้องเนาะจังใดก็คือจะได้กลับก่อนเด้อบ้านนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้พบไว้พอ กับบ่ตาในคลิปต่อไปพี่น้องเว้ย อ่า เบ้าตอนแรกๆในคลิปมันก็บ่อยากได้ยินแน่ว่าฝนตกพี่น้องเว้ย ตกใจเบิดอ่ากำลัง
อึ๊บอ่ะ
อ่าเปิดกล้องแรงกระตุ้นกระตุ้นอ่า อ่าว่าสาวจอย ฮะจังใดก็อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเนาะ เอาขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย